เล็กน้อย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 นี่เล็กน้อยเล็กน้อย
โอเคครับโอเคครับ เฮ้ยเฟิร์สรถคันนี้นี่สุดยอดเลยนะมีแตรสามช่าด้วยอ่ะ
ทำไมแกหรอกนี่
ทำไมจะเออ
ยิงพลังเลยนี่แน่
โอ้ย
เฟิร์ส
เฮ้ย
เป็นไรเปล่า
เอาปืนมา เอ๊ะ
โอ้ยเบื่อจังเว้ยเซ็งเงียบเหงา เนี่ยบนโลกมนุษย์ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานเลยเห็นว่าเขามีแตรสามช่ากันไม่ได้แล้วต้องขึ้นไปดูหน่อยแล้วมันเป็นยังไง
ใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยนี่
ก่อนแล้วนั่นน่ะ
อืม หลายก้อนแล้ว
ไปเต็มเลย
อืม เล็กน้อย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 นี่เล็กน้อยเล็กน้อย
เฮ้ยเฟิร์สรถคันนี้นี่สุดยอดเลยนะมีแตรสามช่าด้วยอ่ะ
ก็ใช่ในสี่บาทคันเนี้ยฉันซื้อมาตั้งเพลงเลยนะ อืมสามชาติสามชาตินี่ไงนี่เนี่ยเป็นไง
โอ้ยหยุดหยุดหยุดนานๆจะขึ้นมาสักครั้งเนี่ย อ่า อ่า วันนี้โชคดีจังเลยเว้ย อ่าขึ้นมาถึงก็เจอดับเลย เนี่ยมีแตรสามช่าด้วยโอ้ยโชคดีเลย ฮะต้องเข้าไปเอามา เอามาให้ได้ ลงไปบีบในเมืองนรกจะได้ไม่เหงา ฮ่าฮ่าฮ่าโชคดีจริงๆเลย เอามาเลยแตรสามช่า ได้แล้วรถดำแตรสามช่า ในเมืองนรกของข้าจะได้ไม่เหงาแล้ว
เฮ้ยแกมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
มาจากไหนแล้วข้าก็มาจากเมืองนรกละสิ นรกสุขีทีวิไรของข้า เนี่ยจะได้มีสีสันด้วยรถดำเสมสามช่านี่แหละ
เฟิร์สอย่าไปยอมมันไปเอากลับมาเลย
เอากลับมาสินี่
ไม่ให้หรอกจะไม่ให้แกหรอกนี่
ทำไมจะเออ
ยิงพลังเลยนี่แน่
โอ้ย
เฟิร์ส
เฮ้ย
เป็นไรเปล่า
เอาปืนมา เอ๊ะ
ข้าแน่ไม่โดนข้าหรอกของขี้ปะติ๋วอย่างนี้ไม่คารานาข้าหรอก ยังไงมันก็เป็นของข้าวันนี้
เฮ้ยครั้งแรกมาโดนเอาครั้งสองฮึด ฮึดจ้า
อีกร้อยห้า
อุ้ยเฟิร์สเฮ้ยเป็นไรเปล่า
โอ้ย โอ้ยบาสเอาปืนไปยิงแทนฉันหน่อยโอ้
โอเค
โอ้
เจอฉันแน่เจ้าผีบ้า
ไม่โดนกันหรอก นี่เอาคืนไปเลย
โอ้ย
โอ้ยเบิร์ด โอ้ย
ท่าทางเราจะสู้มันไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ย
เฟิร์สรถดำสามเจ้าของพวกเราโดนมันขโมยไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเจ็บก็เจ็บ
โอ้โห
โอ้ยมีความสุขจังเลยข้าวันนี้ในที่สุดดำสามช่ามันก็กลายเป็นของข้าเมืองนรกข้าจะไม่ได้เงียบเหงาแล้วทีนี้ ลองดูสักหน่อย โอ้ยมีความสุขจริงๆเลย มีความสุขไหมหนอหนอ